สวัสดีครับลุงจอห์นชาวไร่นะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการคิดรายได้มาฝากนะครับ ว่าเขาคิดแบบไหนแล้วก็เบิกได้ตอนไหนนะครับ ก็จะมีหลักๆรายได้จากโฆษณาในรีวรายได้จากโฆษณาใน stream และก็รายได้จากโฆษณาในดาวนะครับ ก็ ถ้าเราตั้งการรับ เงินเป็นร้อยเหรียญนะครับ แนะนำให้ตั้งตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรีวนะครับ เมื่อยอดสะสม ครบ หนึ่งร้อยเหรียญอย่างต่ำนะครับ เราก็จะสามารถเบิกได้นะครับ stream ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในดาวก็เหมือนกันนะครับ โดยแต่ละส่วนสามส่วนนี้จะไม่ได้นำมาคิดรวมกันนะครับ จะคิดแยกกันนะครับ รายได้จากรีวก็ส่วนรีวรายได้จาก stream ก็ส่วน stream รายได้จากดาวก็ส่วนดาวนะครับผม ทั้งสามส่วนเราจะไม่ได้นำมาคิดรวมกันนะครับ ส่วนที่เพื่อนๆถามว่าตรงรายได้จากดาวที่เขียนขึ้นว่าระงับนะหมายถึงอะไร อันนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเรายังไม่ครบ ร้อยเหรียญหรือเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะครับ ตรงนั้นจะขึ้นคำว่าระงับนะครับ แต่ว่าเมื่อรายได้จากดาวครบร้อยเหรียญแล้วเราก็จะสามารถเบิกได้นะครับ ตรงที่ขึ้นว่าระงับไม่ได้มีอะไรครับผม แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเพื่อนๆอย่าลืมไปตั้งค่าการรับเงินเป็นร้อยเหรียญนะครับ เพราะว่าเราอยู่นอกสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าเราตั้งเป็น ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ เราจะโดนหักภาษีเยอะมากนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สวัสดีครับ